สวัสดีครับ วันนี้ มาติดตั้งเพิ่มจากของเก่านะครับ ของเก่า หกสิบ เค เพิ่มอีก สามสิบ เค ครับ เพิ่มอินเวอร์เตอร์ใหม่ตัวหนึ่ง นี่คือการเข้าไฟของช่างเทพนะครับ ช่างธราเทพ นี่ครับ
ซีดูหลาย
ลมจะเป็นประมาณนี้ เมื่อกี้ไปตัดไฟวัดมาแล้วครับ นี่เข้าไฟจะมีเบรกเกอร์ใหม่ตัวหนึ่ง
มึงลองอธิบายระบบให้ ฟังคร่าวๆเด้
คร่าวๆนะครับไอ้ที่มาเพิ่มนี่จะมีอินเวอร์เตอร์
มันทำงานยังไง
สามสิบ เค สามสิบ เคนี่
อย่าตะกุกตะกักอย่าตะกุก
นี่เรามาเพิ่มที่ หกสิบสอง แผ่นครับ เดี๋ยวบนหลังคาจะไปถ่ายให้ดูอีกทีนึง นี่ครับจะเป็นประมาณนี้ ซึ่งเราจะ มาพ่วงกับ Smart Locker ใช้ตัวเดียวครับ เป็นระบบไว้สำหรับควบคุมและมอนิเตอร์ครับ นี่เป็นการจัมไฟนะครับ ของช่างไฟมืออาชีพ ครั้งแรกในชีวิตของเขานะครับ
แล้วมือแล้วมืออาชีพยังไงวะ
ก็มืออาชีพ มืออาชีพสิ แต่เป็นครั้งแรกไง
โอ้โหใคร
นี่นะครับ ดูการเบิ้ลสายสามเฟสของ ซีดูไลโซล่าเซล การเบิ้ลสายสวยๆ ไม่รู้สวยหรือไม่สวยนะครับ เอาเรื่อง รับเข้าไฟทุก สถานที่ครับ สนใจติดต่อเพิ่มเติมได้เลยนะครับ รับทั่วราชอาณาจักรไทย ราคาเป็นมิตร ขอบคุณครับ